เป็นรีวิวรุ่น Wildtrak Bi-turbo ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผมราคา หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นห้าพัน นะครับผมกันชนหน้าเหล็กนะครับของ Hamer นะครับมาตัวนี้นะครับเป็นยาง บี เอฟ Goodrich นะครับผมขนาด สิบแปด นิ้วนะครับไฮไลท์อีกที่นะครับผมจะเป็นบันไดด้านข้างนะครับ ของ Hamer อีกนะครับแข็งแรงทนทานมากๆครับตัวนี้
I'll do it sometime. Locked up on the button. Can't you do it sometime? Push it into four. Electrify mine. Oh, electrify my golden tear.
สวัสดีครับ ผมเบียร์ช่อง Ford ปังปุริเย่นะครับวันนี้จะมารีวิวเจ้าตัวอ่า Wildtrak นะครับ Bi-turbo นะครับ ตัวเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับเป็นเทอร์โบคู่นะครับวันนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นอะไรนะครับแต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะครับก่อนจะเข้ามาชมรถนะครับ อ่าผมฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Ford ปังปุริเย่ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูรถกันเลยครับ ด้านหน้าตัวนี้นะครับจะเป็นกันชนหน้าเหล็กนะครับของ Hamer นะครับ นี่นะครับผมพร้อมห่วงสีแดงนะครับที่มากับตัวชุดกันชนหน้า Hamer เลยนะครับไล่มาจากข้างบนนะครับจะเป็นสกู๊ปนะครับทรงแรดนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดดำด้านนะครับตัวนี้เป็นทรงสูงนะครับ ก็จะดูมีมิติขึ้น ดูทรงใหญ่ขึ้นสวยงามมากขึ้นนะครับ กระจังด้านหน้านะครับเป็นแบบ Raptor นะครับพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะครับสามขีด ให้ความสว่างชัดเจนเลยนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับตัวกันชนเหล็กด้านเนี่ยจะมีไฟ สปอตไลท์เพิ่มมาอีกจุดอีกหนึ่งจุดนะครับผม อันนี้ก็ลุยน้ำได้เลยนะครับ ในตัวนี้นะครับจะเป็นเซ็นเซอร์รอบคันใช่ไหมครับก็ยังยึดเซ็นเซอร์ ของจุดเดิมนะครับเราไม่ได้ถอดเซ็นเซอร์นะครับเพราะว่านี้มันเป็นเซ็นเซอร์รอบคันนะครับมันจะมีระบบถอยจอดอัจฉริยะให้ด้วยเราไม่ได้ถอดไปนะครับ ตัวไฟหน้านะครับผมจะเป็น Bi-แอล อี ดี แล้วนะครับในตัวนี้พร้อมกับ Daylight นะครับ ไฟวิ่งกลางวันนะครับผม Bi-แอล อี ดี นี่ให้ความสว่างนะครับเวลารถเปิดไฟนี่ทำให้แสงมันพุ่งตรงนะครับมองได้ไกลขึ้น ด้านข้างนะครับรับกับตัวชุดกันชนด้านหน้านะครับผมจะเป็นซุ้มล้อนะครับหกนิ้วนะครับแบบเรียบนะครับ เราจะยิงซิลิโคนให้ด้วยนะครับไม่ได้เจาะรถนะครับมาตัวนี้นะครับเป็นยาง บี เอฟ Goodrich นะครับผมขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ใส่ล้อนะครับลายตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับผมนี่นะครับสัญลักษณ์ตรงครอบแก้มนะครับจะเป็นสัญลักษณ์ Bi-turbo นะครับผมเพื่อแสดงให้เห็นว่าตัวนี้เป็นรุ่นท็อปของ Ranger Wildtrak นะ ไฮไลท์อีกที่นะครับผมจะเป็นบันไดด้านข้างนะครับ ของ Hamer อีกนะครับแข็งแรงทนทานมากๆครับตัวนี้ รองรับน้ำหนักลูกค้าได้นะครับเพราะว่าไอตัวบันไดด้านข้างเนี่ยเรายึดกับชัสซีนะครับ รับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเลยนะครับ ชุดเบ้ารองมือนะครับจะเป็นสีดำด้านนะครับกันรอยเผื่อเวลาลูกค้าขึ้นรถนะครับที่มีแหวน มีนาฬิกาหรือว่าอะไรต่างๆไปโดนนี่ก็จะไม่เป็นรอยนะครับ ในส่วนของราวหลังคาก็จะเป็นของเขาอยู่แล้วนะครับใน Wildtrak รุ่นใหม่ก็จะเป็นสีดำแล้ว Roll bar ด้านหลังนะครับเป็น roll bar เหล็ก อันนี้ต้องแจ้งนะครับในรุ่นเดิมของ Wildtrak เนี่ยจะเป็น sport bar แบบทรงแขนยาวตัวเก่านะครับแต่นี่เราจะเปลี่ยนเป็นทรงออฟโรดให้ลูกค้าด้วยนะครับผมพร้อมไฟด้านหลังนะครับผม เวลาถอยก็จะเป็นไฟให้ด้วยนะครับผมสติกเกอร์สาดโค้ดนะครับ อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะครับ มีหลายลายเลยหรือว่าลูกค้าจะเลือกเป็นแบบชื่อตัวเองก็ได้ชื่อร้านค้าก็ได้นะครับเพื่อจะโปรโมทในการขับขี่ไปด้วย ก็เป็นชื่อร้านชื่ออะไรต่างๆได้หมดครับ ตัวนี้เป็นสี่คูณสี่อย่างที่ผมแจ้งครับตัวไฟท้ายก็เปลี่ยนนะครับ นี่ครับผมเปลี่ยนยกชุดเลยนะครับทำเป็นสี ลมดำให้ด้วยนะครับผม อ่ามาถึงกันชนด้านหลังนะครับเป็นกันชนเหล็ก ของ Hamer อีกนะครับ มีหมุดลากจูงให้ด้วยนะครับผมพร้อมกับห่วงสีแดงนะครับผม มีตัวครอบกระบะฝาท้ายให้ด้วยนะครับผม ตัวนี้นะครับก็จะเป็นกล้องถอยนะครับ มากับตัวรถเลยที่อยู่ตรงสัญลักษณ์โลโก้นะครับก็จะทำให้ลูกค้านะครับเวลาถอยเนี่ยจะเห็นภาพด้วยเพิ่มความปลอดภัยเข้าไปด้วย เช่นเดิมครับ เซ็นเซอร์ที่มาจากโรงงานเราก็ติดให้นะครับ เรายังไม่ได้ถอดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ฝาท้ายด้วยครับตัวนี้นะครับฝาท้ายนะครับ เป็นแบบ Easy Lift Gate นะครับผม Easy Lift Gate คือจะผ่อนแรงกระบะนะครับเพราะว่าวัสดุ Ford ใช่ไหมครับลูกค้าก็จะทราบอยู่แล้วว่ามันเป็นวัสดุที่ค่อนข้างจะแข็งและหนาใช่ไหมครับ ในรุ่นรุ่นก่อนที่ไม่มีตัว Easy Lift Gate เนี่ย เวลาจะดันทีถ้าเป็นลูกค้าผู้หญิงนี่ต้องต้องอย่างนี้เลยนะครับสองมือขึ้นไปแต่เดี๋ยวนี้ รุ่นใหม่เป็น Easy Lift Gate ด้วยแล้วตัวนี้จะมี Torsion Bar นะครับผม Torsion Bar เสริมความเบาแล้วก็ตัวนี้เป็นสลิงนะครับเวลา ลูกค้าเนี่ย เป็นลวดใช่ไหมครับเวลาลูกค้าจะยกของหรือว่าอะไรเนี่ย เวลาไปเกี่ยวของเกี่ยวอะไรมันก็จะไม่มีรอยนะครับผม เดี๋ยวผมจะยกขึ้นแบบมือเดียวให้เลยนะครับนี่คือ Easy Lift นะครับ นี่ ก็คร่าวๆนะครับเป็นรีวิวรุ่น Wildtrak Bi-turbo ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผมราคา หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นห้าพัน นะครับผมยังไงนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเบียร์ฟอร์ดปังปุริเย่ด้วยนะครับวันนี้นะครับก็คร่าวๆประมาณนี้ก่อน อี พี หน้าเป็นรถรุ่นไหนนะครับเดี๋ยวพาไปชมอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
If I can, I'll do it sometime. I'm locked up on the button. Can't you do it sometime?